คุณทราบหรือไม่ ปัจจุบันคนไทยป่วยเป็นโรคข้อเสื่อมถึง หก ล้านคน ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต แต่ก็เป็นโรคที่สร้างความทุกข์ทรมาน และอาจทำให้เกิดความพิการกับผู้ที่เป็นได้ โรคข้อเสื่อมคือโรคที่เกิดจากกระดูกอ่อนผิวข้อถูกทำลายลงอย่างช้าๆ จนเป็นเหตุให้มีการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างของข้อ ซึ่งอาจส่งผลให้น้ำบริเวณข้อลดลง กระดูกงอผิดปกติ หรือกล้ามเนื้อและเอ็นรอบข้อหย่อนยาน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะทำให้เคลื่อนไหวข้อได้อย่างจำกัด รวมทั้งทำให้เกิดอาการปวดบวมที่ข้อ และนำไปสู่อาการปวดอย่างรุนแรงได้ โดยโรคข้อเสื่อมที่พบบ่อยมักอยู่ในตำแหน่งของข้อที่ต้องรับน้ำหนักมากเกินไป เช่น ข้อเข่า ข้อสะโพก ข้อต่อกระดูกสันหลัง สาเหตุของการเกิดโรคข้อเสื่อม เกิดขึ้นจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นการที่มีน้ำหนักตัวมากเกินไป จะส่งผลให้เกิดแรงกดภายในข้อที่รับน้ำหนักเพิ่มขึ้น กิจกรรมบางอย่างที่ส่งผลให้ข้อต้องรับแรงกดมากจนเกินไป เช่น การยกของหนัก การนั่งคุกเข่าหรือนั่งพับเพียบ ปัจจัยทางพันธุกรรม โดยเฉพาะในครอบครัวที่มีประวัติข้อและกระดูกอ่อนผิวข้ออ่อนแอ หรืออายุมากขึ้นก็มีโอกาสพบโรคข้อเสื่อมได้มากขึ้น จากการใช้งานมาเป็นเวลานานนั่นเอง แล้วอาการของโรคข้อเสื่อมจะดูแลอย่างไร ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรชนิดผง isocurma Powder Drink มีสารสกัดสำคัญจากขมิ้นชัน ได้แก่สารเคอร์คูมินอยด์ และสารสกัดสำคัญจากถั่วเหลือง ได้แก่สารไอโซฟลาโวนส์ ซึ่งสารเคอร์คูมินอยด์มีคุณสมบัติในการลดการอักเสบได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะจากการปวดอักเสบจากโรคข้อเสื่อม มีการศึกษาพบว่าสารสกัดจากขมิ้นชัน สามารถลดการปวดเข่าในผู้ป่วยโรคข้อเสื่อม ได้เทียบเท่ากับยาแก้ปวดที่ชื่อไอบูโพรเฟน ส่วนสารไอโซฟลาโวนนั้นมีฤทธิ์ยับยั้งกระบวนการสร้างสารก่อการอักเสบในร่างกาย มีคุณสมบัติคล้ายเอสโตรเจน จึงสามารถชะลอความเสื่อมของกระดูกอ่อนผิวข้อได้ ซึ่งเมื่อสารสองชนิดนี้มารวมตัวกัน จะมีการทำงานที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้ได้ผลดียิ่งขึ้น เราเรียกกระบวนการนี้ว่า Synergistic Effect เครื่องดื่มสมุนไพรชนิดผง isocurma Powder Drink ช่วยดูแลอาการของโรคข้อเสื่อม ปวดข้อ ปวดเข่า เอ็นอักเสบ ข้ออักเสบ ดื่มง่ายได้ประโยชน์ รสชาติอร่อย เชิญปรึกษาเรื่องอาการโรคข้อเสื่อมได้แล้ววันนี้ คลิกหาเรา